สวัสดีค่ะ วันนี้ลินเพิ่ง
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ลินงงเลยอ่ะนี่นี่ไม่ได้บอกนะเนี่ยว่าจะถ่ายคลิป รู้เปล่า
สวัสดีค่ะสวยๆสิ
ไหนสวัสดีสิ
ค่ะ
สวัสดีให้กล้องให้กล้อง
สวัสดีค่ะ
เออมือถืออะไรอยู่นะฮะ
เราไปดู
เออ มือก็เลยไม่สวยเลยใช่ไหมไหนลองลองวางของก่อนสิ อ่าแล้วสวัสดีสวยลุกลุกขึ้นมาสวัสดีสวย
สวัสดีค่ะ
มือถืออะไรอยู่อ่ะลูกเนี่ย ฮะเนี่ยมือเนี้ยถืออะไรอยู่
เก็บเก็บข้างบนก่อน
สวัสดีค่ะ
เออโอเคไหนนบนบครับสวัสดีครับจี สวัสดีคุณผู้ชมเอ้ทุจ้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า รู้ไหมว่าพ่อถ่ายคลิปทำไมอะคะลิน ไม่รู้หรอ เออมาเดินตามพ่อมามา เดินเข้าไปในห้องของเล่นเลยไป
ไม่เข้าไป
นะเออไปเดินเข้าไปในห้องของเล่น เฮ้ยได้อะไรอ่ะ มันคืออะไรไหนไปแกะกับแม่สิครับอ่ะ เอ้ยได้อะไรก็ไม่รู้ว่า
อันนี้ตัวปวดมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่คือการ surprise ใช่ไหมคะลิน นบนบ อ่ะแม่คุมเกมนิดนึงสิ
อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาฝาให้น้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เครื่องสำอาง
อะไรนะ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเหรอมันเรียกว่าอะไรบ้างไหนบอกพ่อหน่อยสิพ่อไม่รู้จัก
อันนี้เป็นอะไร
ไหน ไหนลองแกะดู
ลิปสติก
อ่าอันแรกนี่คืออะไรคะลิน
ลิปสติก
ไหนอ่าให้พ่อดูชัดๆโอ้ยสีอะไรสีนูดด้วยปะ เออสีน่าจะสวยนะอ่ะหุยมีอะไรเนี่ยไหนนี่นี่ก็อะไร
เสียชมพู อันนี้อะไร
สีชมพู
ใช่นี่สีอะไรไม่รู้
นี่ก็ลิปสติกเหมือนกันเหรอคะ
ลิปสติก แต่เป็นสีชมพู
ค่ะ
ชอบไหมคะชอบไหม
อ่อน
อันนี้อะไรเอ่
นบครับนี่ของเจลินนี่อะไรนะ
ย
ที่ทาตา
เขาเรียกว่าอะไร
อายไลเนอร์
อายแชโดว์
อ่ะอายแชโดว์ลูก อายไลเนอร์เนี่ยเขาเขียนขอบตา
อายแชโดว์ และอันนี้อะคะ
ใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ
ปากแป้ง
นบนบขอเจลินหน่อยสิครับ
ค่ะ
ของนบไม่ต้องก็ได้มั้ง
แม่ช่วยแกะ
ใช่ไหม
ไอ้นบนบ
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้นี่มันมีมันมีเป็น glitter ด้วยใช่ไหมคะ หรอ
เนี่ย
ลินบอกว่าเป็น glitter ด้วยนะ
มานี่แม่เอาแกะนี้ให้ดูก่อน
ว้าวไหนดูข้างในสิ
ให้ขอแม่แกะขอแม่แกะ
เดี๋ยวให้แม่แกะแป๊บหนึ่งนะนบนะ โอ้เลยเหรอนบ
แม่ลองซื้อมาดูเป็นยังไง
นบคงไม่ใช่นะนบนะหนูคงไม่ใช่นะนบนะ
อะไรยัง
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ ย
อ้าวมีสีขาว
เฮ้ยมีกระจกให้ดินส่องด้วยเวลาเราจะแต่งหน้าโอ
มีสีเนื้อด้วย
นบเละเละ
้ นบเละครับ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน มีมีเด็กเลยก็จะวุ่นวายอย่างนี้นะคะ ฮะ มีความนี่
เฮ้ยนบไม่ใช่แล้วนบไม่ใช่แล้วครับ
มันเป็นเป็นของ
อืมแม่ลองแกะดูสิ
อือหื
แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ
นี่ เอานี่หมุนหมุนออกมา อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแปรง
ค่ะ
อืม
ทาปาก
นี้เลย
ไหนมาแม่ลองปาดที่แขนลินสิคะ
ค่ะ
ว้าว สีสวยอ่ะ
หรอ
ชมพูชมพูอ่อน
อืม
เอออ่ะนบด้วยเหรอนบด้วยเหรอ
เออมันออกมันออก nude nude นะก็ดีนะพ่อว่า
นี่นี่
พ่อชอบ nude nude
<laughs>
ใช่ไหม
เออชอบนบชอบ
นบชอบ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไหนโอ้ทาปากแล้วเหรองั้นเดี๋ยววันวันหนึ่งเรามาทำรีวิวให้ลินแต่งหน้าให้ดูโอเคไหมคะลิน
ไม่ว่าเครื่องสำอางจะเหลือหรือเปล่า
เอาเราก็ต้องหัด
ฮะ จะหมดจัดเปล่าอันนี้ก็สวยค่ะ
เก็บดีๆสิคะ
นี่อันนี้ อันนี้มันเป็นแท่ง
อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะโอเคไหมคะอันนี้เซอร์ไพรส์ไหมคะลินชอบไหม
ค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบเนอะโอเคค่ะโอเคงั้น bye bye กล้องก่อนแล้วทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
bye bye เร็วนับ bye กล้อง
อันนี้ไม่สบายนะอันนี้ก็เลยไม่สบาย
ค่ะ
แกนี้ก่อนยังไม่เลย
อืมเดี๋ยวแกะดูนะโอเคไหม
ค่ะ